ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ แล้วก็ Facebook ของไอทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะที่โบท็อกนะคะ ก็จะมารีวิวไว้ก็จะรีวิวทุกวันนี่แหละจนกว่าแบบว่ามันจะยุบ มันก็ยังบวมอยู่นะคะ ดูได้จากหน้า นะคะ มันก็ยังบวมอยู่นั่นแหละ แต่ว่า เออก็มันเรียกอะไร มันอ้าปากได้เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เจ็บ เจ็บน้อยลง ก็อ่ะ นะคะ ก็โอเค ถือว่ามันก็โอเคอยู่แหละ แต่ว่าเพียงแค่ว่ามันยังแบบว่าบวมๆ มันเหมือนกบอ่ะ อืม เนี่ยตรงเนี้ยนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะกลับบ้านแล้ว นะคะ รอพี่ พี่เขาไปเอา เอ่อ ทุเรียนนะคะ ที่อุตรดิตถ์ <laughs> แล้วก็ เอ่อ จะมา บอก เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับครีม